ท่านสมคิด ปานไธสง
กับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสมคิด บาลไธสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายพรรคเพื่อไทยครับขอหารือกับท่านประธานดังนี้ครับ ผมได้ลงพื้นที่พบปะครูบาอาจารย์นะครับได้รับการร้องเรียนจากโรงเรียนในสังกัดสพป.และสพม.นะครับ ในเขตพื้นที่จังหวัดหนองคายนะครับ ต้องการของงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนนะครับ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อให้โรงเรียนได้น่าอยู่น่าเรียนนะครับ อันนี้ก็ผมก็อยากฝากไปยังกระทรวงศึกษาธิการได้ดูแลงบประมาณปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนด้วยนะครับ ไม่ว่าแต่จังหวัดหนองคายนะครับทั่วประเทศอยากให้มีการปรับปรุง ซ่อมแซมอาคารเรียนเพื่อให้เป็นภูมิทัศน์ เหมาะสมในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ของงบประมาณในการสร้าง สะพานข้ามห้วยคำมิตรนะครับระหว่างตำบลนาดีและตำบลอุดมพรอำเภอเฝ้าไร่ครับอันนี้ผมพูดมาตั้งแต่เป็นผู้แทน มาตั้งปี 50 จนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดที่จัดสรรงบประมาณสร้างสะพานข้ามตรงนี้นะครับ เพราะเป็นเขตชลประทานแล้วก็ เวลาน้ำหลากมา สองตำบลนี้จะข้ามหากันไม่ได้มันน้ำไหลเชี่ยวถ้าสร้างสะพานข้ามตรงที่เป็น ฝายน้ำล้นเนี่ยนะครับจะทำให้พี่น้องประชาชนไปมาสะดวกได้ตลอดฤดูกาลนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็ ของบสนับสนุนในการปรับปรุงภูมิทัศน์จังหวัดหนองคายนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดหนึ่ง เป็นจังหวัดเดียวที่อยู่ชายแดนและติดเมืองหลวงของประเทศลาวเพราะนั้นเป็นจุดสำคัญที่สุดของประเทศที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศนะครับผมก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ กรมทางหลวงแล้วก็ กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับได้ไปดูแล ตลิ่งริมน้ำโขงตลอดตั้งอำเภอเมืองขึ้นไปศรีเชียงใหม่ครับท่าบ่อเชียงใหม่อันนี้อยู่ระหว่างเมืองหลวงของประเทศลาวเดี๋ยวนี้ทางนครเวียงจันทร์เขาได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ เมืองหลวงของเขามันลุดหน้าไปกว่าประเทศไทยเพราะนั้นถ้าหนองคายเนี่ยรัฐบาลไม่ให้ความสำคัญตรงนี้เราจะเสียเปรียบในเชิงการท่องเที่ยวนะครับก็ขอฝากไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณางบประมาณไปช่วยเหลือปรับปรุงภูมิทัศน์จังหวัดหนองคาย ตรงกับจังหวัด กำแพงนครเวียงจันทร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ